มั่นใจมากเอ้ย
โอ้โห โอ้โหเยอะกูจะบ้า
Up to you
ไปหน้าแล้วกัน
เนี่ย
<laughs> หนีไปคนครับ
ไอแมว
ฮะ
ผมจะแบกเองนะครับ
งงด้วยนะ
Stand with me, agents of Valor.
เลน่าฝั่งนู้นเขาก็เมนว่ะ
เสียงสะท้อนแล้วหลบ
หกเลน่า
เสียงเกมนี่หว่า
Push back these invaders.
เป็นเกมผม เข้าอ่ะ
Let's save our home.
หายละ อยู่คงเลียวอยู่ลังคัง นานขนาดนี้ผู้หญิงชัวร์บอกเลยไอมาแล้ว เฮ้ย สี่ นกบินบนหัว เอ้ย
Spike down A. One enemy remaining.
อุ้ย จอกแดงหรือเปล่า
<laughs>
Still in sight.
Reloading.
ตุ๊ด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 
Last player standing.
เมื่อกี้จอมากระชาก
เจ้าก็ทราบ มาจากทางยาวหายนะ ข้างหลัง เออเอามาดิ
เมื่อกี้ยิงลูกนัดเห็นปะ
ตุ๊ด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 
วืดไปนัดหนึ่ง <laughs> โรเทตระวังน้องระวังด้วยมันกลับไปแล้วน้องระวัง
โอ้โห
อืมโรเทต
กลับกลับ
กูใส่จะแฝงนี่ไปกับเสียงตีนต้องไม่ได้ว่ะ
ตรงรถ
โอ้อยู่เต็มเลยเป็นหยิบปืนน้องมาด้วยปะเนี่ย
ก็คงหยิบเลยเพราะมันน่าจะอีโคกันอยู่
คนมีรถ
Spike planted.
จะสู้วิ่งเลยอย่าเดิน
One enemy remaining.
เฮ้ย
Last player standing.
โอ้โหมันเจ็บมากเมื่อกี้
เท่าไหร่เท่าไหร่รอไหม
เก้าสิบแต่มันจะฮิวหรือเปล่า
มันดูดเลือดมันดูดเลือด ดูดเลือดมันดูดเลือดมันดูดเลือดมันดูดเลือด
ไม่ เอาเหรอ บีป่ะบีใกล้สุดมันชอบอ้อมใกล้อะเหมือนซีเกี่ยวเข้าซีเหมือนเดิม
ได้ยินเสียงลงรถ
ดูไว้
There.
มันจะเข้า B นะ
เข้าซีมาเข้าซีมาเข้าซีวางซีด้วย
Spike planted.
อ๋อ บี โอเค อ่ะ
โอ้โหไม่
Last player standing.
สองฝั่งเลย
อืม ถ้ามันเข้าหมด
เห็นแล้วโดนยิงจากบีม
เดดล็อกอะไรมึงเนี่ยอะไรมาแวะชื่อมันก็อะไรมาแวะ
มาแวะ
อะไรมาแวะ
มาแวะ
โอ้ยเหี้ย
เสกโดนหมากัด <laughs>
Gun here.
โอ้เต็ม
กลับไปแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เออจังหวะตกใจ
reload เนาะ วิ่งยิงเลยเนาะเดี๋ยวเผื่อเผื่อไม่ทันถ้าได้นะ
เฮ้ยถอยเยอะเลย ไปเรื่องไม่เรื่อง
เอ้ย
โอ้โหแม่ง
อีกนิดเดียว หลังสวยเลยใช่ไหมเมื่อกี้
อืม กำลังเตรียมตัวอยู่
One enemy remaining.
มีตัวมีตัวมีตัว ระวังระวัง
Thirty seconds left.
อยู่ที่เดิมไปแล้วไปแล้ว โอเค
Death is cold, friend. You want to play? Let's play.
อ๋อไม่สูสีละกู
ไม่มาแล้ววะ
โอ้โหโอ้โหอีกแล้วฮะ
ใช่ไหมแปลกๆใช่ปะเห็นหน้าแปลกๆเข้าหัวหมดเลย
เป็นเป็น เป็นหน้าเดินยิงเข้าหัว
อืม
กูจะบ้า
เลยหน้าตึงจ้าด
กูพี่ใจเย็นนะ
โอ้
Last player standing.
ชุบกูอย่างงี้
<laughs> ว้าปืนแพง
ผมไม่ตายร้อยยี่สิบ
โอ้
โอ้อะไรวะน่ะ
เอาหัวกูเลย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เปลี่ยนมือเหรอ
สนโดดหัวว่ะ
Last player standing.
หายตัว
Spike planted.
Die.
เสียงแม่งว้ามาอยู่ข้างหู ถ้าผมบอกบอกดอนพีคว่าคุณยังจะพีคอยู่ไหม
อืม เข้าไปในพีคนะเมื่อกี้
พีคชัวร์ <laughs>
เมื่อกี้แค่แงะออกไปดูแป๊บเดียวแล้วก็ตายทันทีเลย
ดูว่าอยู่ไปไงเราไม่มีสแกนของคุณนี่
อ๋อให้ย้ายไปละเออแต่ไม่มีใครอยู่ละ อ้าวจะฝั่งนู้น
Cutting their vision.
อืม
Spike planted.
โอ้
โอ้ย
โห
ปวดตา
อะไรก็ฟอร์จูน
กูคืออนาคต
ฟิวเจอร์ ฟูตูเล่
แค่ช็อตแล้ว
โอ้เหี้ยเอ้
นี่ไงควง
ถือ
ย
มีด
ไม่เป็นหนึ่ง
ควงมีด <laughs>
There.
เอ๊ะ
อยู่นี่นี่นี่
ไม่
ไม่ได้เช็คเตอร์เมื่อกี้เช็คแต่ทางนู้น
พี่พ่อยังอยู่ เฮ้ยไม่เยอะพ่อหนึ่งศูนย์ห้า
โอ๊ยชี้อะไรเนี่ย
Spike planted.
อ่ะพี่เชื่อมั่นพี่เชื่อมั่น
เผาแม่งน่าใช้วะ
โคตรใหญ่ไอ้เหี้ย
อยู่แฮปสโมก
เออลืมไปเลยว่ามีจริงด้วย โอ้โหสโมกกู
โอ้โห เปลี่ยนเป้าแล้วมันเห็นจริงเหรอ
เศร้าเลย
เห็นจริงเหรอ
เห็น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 
I want their life, not yours.
เป่างี้ แปลกเว้ยเล่นไม่ขึ้นเลย
เราหมิ่นเขาไว้
แพนิค แพนิค
โอ้โห
โอ้โห
ไม่เจอ
โอเปอเรเตอร์อยู่ซี
โอ้ยเชี่ยมันยิงเร็วจังอะ กูไม่ได้อะไรอะเนี่ย
เปลี่ยนมือละ
หวาดนะเนี่ย
เปลี่ยนมือละ
ไปทางนู้นเลย
ตัวตรงหรือโปรแกรม
ไอ้เหี้ยมันยิงเร็วจังอะมันหันมาสะบัดได้เลยอะก่อนอันนี้มันยังไม่ได้อยู่เลย
เฮ้ยไม่เจอ
อันนี้ว่า adapt ป่ะมัน adapt แล้วป่ะ
ยังไงวะ
ปรับตัวปรับตัวปรับตัว แบบอ๋อมันต้องแบบนี้เราปรับตัวแม่งเลย
ไอ้เหี้ยกู speedrun ไอ้สัตว์
ปรับตัวหรือปรับกู มา
บีมีป่ะน้องเหมือนได้ยิน ไม่มีคนโอเคแฟดแฟดตรงลงรถ
นี่ไง
อืม
อาจจะบี อืมอาจจะบีอาจจะบีโอ้ยเข้าลงรถ
โอเคบีหมดบีหมด
One enemy remaining.
อืมเรียบร้อย
หมด เก็บปืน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 
<laughs> จ้าเอเก็บแล้วเก็บแล้วอุ้ยปืนกูปะเนี่ย <laughs> ทำไมที่ให้เหมือนเดิมมึงเอาปืนกูไปเล่นยาวเหรอออฟออฟปะ
เอาไป
ออฟแล้วกัน
ก็เป็นคนเก็บไปยังอ่ะ
โอเคพี่เก็บแล้ว
อ้าวเก็บไม่ทัน
You want to play? Let's play.
อืมมึงตายจะไม่ต้องเล่น
อืม
Spike down, C.
ไม่ต้องเล่นเรียกไม่ต้องเล่น
มีวันนะเปเล็ดเปอะ
เก็บสไปไปละ
Spike planted.
ถ้ารู้ คู่หนึ่งอะ
One enemy remaining.
คู่เลยเนาะ
โอ้ยโอ้ยตูด
<laughs> โดดมายิง <laughs> อุ้ยปอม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 
ปะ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  อุ้ยหนึ่งตัวนะ
เฮ้ย
อืม
เอาคืนเหรอวายวายไม่ทัน
Spike down mid.
อยู่นี่เดี๋ยวพี่
อืมเลน่า
อืม
ระวังเลน่าเข้าหลังจากเอ
เอ็มศูนย์เปอร์เซ็นต์
Last player standing. Spike down mid.
โอ้ย
ไม่ใช่เลน่าวะ
เดินเสยอืมสองนัดกับสามตัวเลยเลยต้อง reload ไหนดีครับสมมติว่าไงฮะ controller ผู้คุม map
Controller ยัง control ตัวเองไม่ได้เลยไปเลย
<laughs> อยู่อยู่เมื่อกี้
Target spotted A. Careful.
อืม
Target down. For you.
ทำละ
Throwing notes.
Stealing sight.
Blocking movement.
บนนี้
โอ้โหแม่ง
Here.
บนเหรอ
ใช่อยู่ข้างบนหนึ่งตัว
โอ้ยแสบตาข้างบนยังอยู่
Here.
There.
Here. One enemy remaining. Reloading. No surprises.
Be grateful.
ขโมยปืนหน่อยครับ
ยิปปี้
เอ้ยเชียร์เป๊ปว่ะ
เฮ้ย พี อาร์ เอ็กซ์ ว้าว
เชียร์เป๊ปว่ะที่นั้นเชียร์เป๊ป
อืมเอาเอาเป็กไปอยากได้เป็กก็บอก
อันนั้นก็เป๊ปเหมือนกัน
ใช่อ๋อใช่เหรอเนี่ย
อ๋อห้อยเป๊ปอยู่
โอ้ยไอ้เหี้ยแต่ปืนไม่ใช่เว้ย
Reloading. No escape.
Blinding.
Cutting their vision. Problem solved. Here. You're done.
For you.
One enemy remaining.
<laughs> วิโล
<laughs>
<laughs> อะไรอะเราเราทิ้งเวลาเหรอจ๊ะ
มือสั่นเลย เปล่าหนูเล็งข้างบนอยู่แล้วมันก็วิ่งเข้ามาอะไรไม่รู้ของมัน
มันกระดึบเข้ามาข้างหน้าไปเลย
อืมเหมือนเล็งคนอื่นอยู่ไม่เช็คมุมอ่ะเช็คพอวิธี
อื
Well dead.
ม
ได้เวลา
คม
Still hungry.
ช้อปปิ้ง
คมไหมจ๊ะ
ผมมาครับ
Adios.
อืมเอาไป หนึ่ง
My ult ready.
อุ้ยโอ้โห
Spike down, C.
โอ้ยเชี่ย
อารีนามันโหดจังเลยวะ
อืมเลน่าโหด
Last player standing.
อุ้ยโหดเกิน
A.
เลน่าโหดไม่ไหวไม่ไหว
There they are.
ครบหนึ่งตัว
อยู่ตรงนี้ไว้นะ เซนเราบุก
Spike down mid.
เป็นหน้าเก้าสิบ
ขออนุญาต
มันน่าจะไม่ได้ฮิวเลยมันน่าจะหาย
Player standing.
โอ้ยเฮีย
อืมหลายทางเลย อยู่ในจุดที่ไม่ฟังกันแล้วครับตอนนี้
อืม
อันเดินไปอยู่ที่ไหนกัน
จะไปจะไปจุดที่แพ้ทำไมงง เอเราเข้าได้ตลอด พอเข้าได้ตลอดก็เลยเปลี่ยนเงี้ยเหรอเบื่อแล้วชนะอยากแพ้ คนเราอะ
อาจจะคิดว่าใช้แผนเดิมมากไปก็อาจจะโดนดักทางได้ง่ายไง
ไม่หรอกไม่ได้คิดอย่างนั้น มึงต้องมองว่าเขาว่าศัตรูกันจุดนี้ไม่เก่ง
อืมรอวันรอเราแพ้รอบหนึ่งกันแล้วค่อยไป
Revealing area.
Behind.
โอ้โหสองตัวซ้อน
โอ้โหเฮียไม่ตาย
Spike down A.
ร้อยสี่เจ็ดเลยนะ แต่คงฮิวไปแล้วล่ะ
Last player standing.
เราต้องรีบบุกเข้าไปอ่ะ
Long.
ใช่บุกเร็ว
Cutting their vision.
โอ้ยเฮียติด
Cutting their vision.
You had your fun. My turn.
อุ้ยพี่หลังหลังตัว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 
ได้
บนบนบนด้วย
Stay down.
Heaven.
My ult is ready.
ตอนนั้นมีสองตัว
กำแพงเฮียอะไรไม่รู้เห็นเลย
Careful.
ยิงได้แต่มาไม่ได้
Revealing area.
ระวังฝั่งบ้านอ่ะบ้านมัน
Here. One enemy remaining.
Enemy spotted.
โอเค บุกเร็วบุกเร็ว แพ้บุกเร็ว
Still in sight.
เต็มเลยพี่ตอนนี้มันเต็มเลย
I know แต่เราจัดพี่จัดการคนเก่งไปละ
Get out of my way.
ไปวิ่งเข้าเลย
Still in sight.
โอเค
Sensor destroyed. No escape.
Enemy down.
One enemy remaining.
Heaven, heaven. There.
เฮ้ยผู้หญิงเหรอ
ไม่ไม่ไอไอไอแมวงงแล้วอ่ะ
อ้าวเหี้ยเอ้ย
ไม่รู้อะเอ้ยมาเบียดกลัวสด
You want to play? Let's play.
Ah.
หาที่ไหน
Cutting their vision.
อืมตรงนู้น
Two, three. My ult ready.
ที่มันเตรียมตัวเสร็จแล้วนะผมช้าอยู่
โอ้โหโอดินยิงทะลุได้ด้วยเหรอตรงนั้นอะ
Scratch one.
โอ้แฟด
โอดิน
One enemy remaining.
ซ้าย
Last player standing.
แล้วตัวตัวแล้วตัวตัวแล้ว
Spike down A.
ไอ้เฮียเนี้ยเข้าช้า เปลี่ยนปืนให้เพื่อนไอสัตว์โอดินนั่นน่ะ
มันก็เปลี่ยนเหมือนกันแบบพี่มันก็เปลี่ยนเหมือนกันอะ
ไม่เช็คเลย มั่นใจมากเอ้ย
โอ้โหโอ้โหเยอะกูจะบ้า มันเดินไปได้ยังไงวะนะ
Assassin
ไม่เอาใครไม่ใครเอากูเอาเอง
เดินมาเออ อืมเดินมาเลย
I've got your trail.
Cutting their vision.
เอามันเช็คเราพี่มันเช็ค
โอ้ยเฮีย
Our spike is down.
เฮ้ ยเหี้ยยิงเร็วมาก
Spike down mid.
ยิงก่อนน้องยิงก่อน
Last player standing.
เออ
ไอ้เหี้ยปืนแม่งเดินยิงไอ้สัตว์กูเกือบจะรักเข้า
Defenders win.
<chuckles>
ไอ้สัตว์แม่งยิงโอดินเดินยิงมาครับ
รอดยังไงยังไม่รู้เลยเมื่อกี้ผมยังงงเลย
กูดุ้งเลย
อืม
ข้าวเข้าคอ
อ้าวพี่กินข้าวต้องลงคอยแล้วพี่มันคงไม่ขึ้นจมูก
ไอ้สัตว์กูยังไม่ทันได้เคี้ยวเลยเหี้ย
ผมไม่เข้าใจทำไมมีดจะเป็นสิ่งที่แพงสุดในเกมนี้วะ
วันจุด
ไม่รู้อะ
เพราะว่า
มีอิทธิพลตั้งแต่
เป็นของเราคนเดียว
มันเป็นอิทธิพลตั้งแต่เคาน์เตอร์แล้วอะ
อืม
ต้องบอ
เป็นของเรา
เข้าใจอยู่
กว่าสาเหตุที่มันแพงได้เพราะเคาน์เตอร์มันเปิดจากกล่องสุ่มเว้ยแล้วเขาเปิดจากกล่อง
คนเดียว
อืม
สุ่มมันเอาไปขายเป็นเงินจริงๆได้
แต่อันนี้มันขายไปกันจริงไม่ได้
ใช่แต่พอ Riot ออกมาทำอะ
แต่ก็ไม่มีใครไม่มีใครบ่นอะไรนะ
งก อืม เราเราไม่สามารถเอาไปขายจริงได้อะตอนเคาน์เตอร์นี่อย่างดีอะไอ้เหี้ยเปิดได้มีดอันนึงราคาหมื่นห้าจบเลยวันเดือนนั้นไม่ต้องทำงานที่อะไรเลยสมัยก่อนนะสมัยก่อนทุกคนถ้า rate สมัยนี้หมื่นห้าก็ไม่พอโอเคไปละทุกคนบ๊ายบายคลิปนี้ก็พอ
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่ part หน้า
<laughs>
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบาย